สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมช่อง RodRacar ทุกท่าน วันนี้อยู่กับเซลล์กระปุกกันที่โชว์รูมรถยนต์มือสองกวงเสงหทัยราษฎร์นะคะ และคลิปนี้เราจะพามาอัปเดตรถครอบครัว 7 ที่นั่งรุ่นขายดีราคาถูก ในราคาไม่เกิน 300,000 ต้นๆเท่านั้นเองสำหรับใครที่ตามหา ISUZU MU-7 วันนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดเพราะว่าสภาพสวยสุดๆกันเลยสำหรับตัวรุ่น 3.0 Primo โฉมปี 2007 คันนี้ได้ระบบเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 2 ล้อสีโอปอรุ่นขายดียอดนิยมค่ะ จากราคาปกติอยู่ที่ 368,000 บาท และรับส่วนลดสุดพิเศษนะคะ เหลือเพียงแค่ 348,000 บาทเท่านั้นเองค่ะสำหรับคันนี้จะสภาพสวยพร้อมใช้งานขนาดไหนเราไปติดตามชมกันได้เลยค่ะ ตัวรถนะคะผู้ชมคะจะได้เป็นสีโอปอนั่นเองนะคะ สีบรอนซ์เงินโทนสว่างดูแลง่าย ชุดไฟหน้าจะเป็นเลนโปรเจคเตอร์สภาพดีไม่มีร่องรอยแตกหรือว่ารอยเฉี่ยวชนมาสำหรับตัวกระจังด้านหน้าคันนี้นะคะ ก็จะได้ดีไซน์โครเมียมสวยหรูหราน่าใช้งาน ไม่มีร่องรอยแตกรอยหัก หรือว่าร่องรอยจากการใช้งานกันเลยค่ะสำหรับชุดไฟฝั่งนี้นะคะ ก็ไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชนมอไซค์เช่นเดียวกันค่ะผู้ชมคะสภาพเดิมๆสวยๆนะคะ ฝากระโปรงหน้าก็เดิมๆบางๆนะคะ ไม่มีร่องรอยบุบหรือว่ารอยสะเก็ดหินแถมยังเป็นรุ่น VGS Turbo มาพร้อมกับตัวช่องดักลมนะคะ ก็คือเสริมจมูกเรียบร้อยแล้วค่ะผู้ชมค่ะกันชนด้านล่างนะคะ ในรุ่นนี้เนี่ยเขาก็จะตัดเป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆนะคะ เป็นโทนสว่างนะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย ซึ่งคันนี้เนี่ยไม่มีร่องรอยเฉี่ยวชน ไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะคะ สีเดิมบางทั้งคันเลยทีเดียวนะคะซุ้มล้อด้านข้างคันนี้นะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ โค้งมนสูงโปร่งรับกับตัวล้อแม็กนะคะ ที่เจ้าของเดิมจัดทรงมาให้เป็นแม็กสีทองคันนี้นะคะ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ประมาณ 265 นะคะทับ 65 ขอบ 17 นิ้ว ตัวล้อเนี่ยสภาพดีทั้ง 4 ล้อไม่มีรอยคดรอยด้วงอุบัติเหตุมานะคะ และด้านข้างของตัวราวบันไดค่ะผู้ชมคะสภาพสวยๆเช่นเดียวกัน ไม่มีร่องรอยจากการใช้งานมาเลยนะคะ แล้วก็ตัวสีด้านข้างคันนี้นะคะ ก็ยังได้สีที่สวยเนียนกันรอบคันอีกด้วยนะคะสำหรับด้านบนค่ะผู้ชมคะคันนี้เขาตกแต่งนะคะ เป็นตัวกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถมาเลย แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแล้วก็เป็นระบบแบบไฟฟ้าด้วยนะคะซึ่งตัวรถเนี่ยจะมีการติดฟิล์มมาให้รอบคันพร้อมใช้งานพี่ๆไม่ต้องไปเสียเงินติดตั้งใหม่เองค่ะคันนี้พร้อมขับพร้อมใช้กันเลยทันทีนะคะ ด้านบนเนี่ยนะคะก็มาพร้อมกับหลังคาที่สภาพเดิมๆบางๆไม่มีการสาดสีทำสีไม่เคยมีอุบัติเหตุพลิกคว่ำใดๆนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวราวหลังคาสภาพสวยๆกันอีกด้วยค่ะยังมาพร้อมกับตัวคิ้วกันสาดด้านข้างนี้นะคะผู้ชมคะที่ใช้สำหรับตัว MU-7 ตรงรุ่นนะคะ ตกแต่งได้สวยงามมากๆ เดี๋ยวเราพาไปดูภายในกันต่อเลยค่ะสำหรับภายในของตัวรถคันนี้นะคะ ตกแต่งภายในได้สวยงามมากๆค่ะผู้ชมคะเป็นสี two-tone นะคะ แล้วก็เป็นตัวกระจกไฟฟ้านะคะผู้ชมคะด้านในคันนี้เนี่ยจะเป็นซอกสีแห้งๆเดิมๆมาจากโรงงานนะคะผู้ชมไม่มีการพ่นซอกทำสีไม่มีอุบัติเหตุมาแน่นอนนะคะสำหรับภายในคอนโซลคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสวยเนียนสุดๆไม่มีร่องรอยขีดข่วนหรือว่ารอยคราบกาวกันมาเลยค่ะผู้ชมคะ ภายในตัวเบาะคันนี้นะคะ ก็จะได้เบาะหนังสีเบจนุ่มฟูนั่งสบายนะคะ ตัวหน้าหนังของเขาเนี่ยคุณผู้ชมไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยย่นมาเลย พร้อมใช้งานมากๆ แล้วก็สภาพเนี่ยบอกเลยว่านั่งเหยียดขากันแบบสะดวกสบายแน่นอนนะคะ เพราะว่าได้ body ที่ยาวนะคะ ภายในก็จะกว้างขึ้นค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับภายในด้านหลังคันนี้นะคะ สภาพแผงประตูสวยๆไม่มีร่องรอยจากการใช้งานนะคะคุณผู้ชมค่ะมีที่วางแก้วน้ำนะคะ มีที่ห้อยของด้านในเนี่ยรองรับน้ำหนักถึง 4 กิโลกรัมกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับตัวซอกด้านบนคันนี้นะคะเม็ดอาร์ครอยดอทเดิมจากโรงงานไม่มีการพ่นซอกทำสีอุบัติเหตุมานะคะคุณผู้ชมคะแล้วก็ด้านในนะคะคันนี้บอกเลยว่าเป็นตัวรถครอบครัวปี 2007 นะคะคุณผู้ชมคะที่ให้แอร์ราวครบทั้ง 3 แถวตอน เย็นฉ่ำไม่มีร้อนแน่นอนนะคะ แล้วก็ตัวเบาะด้านท้ายนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะสามารถปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลัง ปรับแยกได้แบบ 60 ต่อ 40 สภาพตัวเบาะก็ดูดีสุดๆกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยคุณผู้ชมคะบอกเลยว่านั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะคุณสูง 170 เนี่ยอย่างเซลล์กระปุกนะคะ พื้นที่วางขาเนี่ยแล้วก็พื้นที่ด้านหัวคุณผู้ชมคะพื้นที่หัวเนี่ยคือหลังคาเขาจะสูงโปร่งมากเลยนะ เพราะฉะนั้นจะเหลืออีกประมาณ 2 กำปั้นได้เลยอ่ะคุณผู้ชมคะนั่งสบายแน่นอนนะคะ ชอบสุดๆเลย เพราะว่านั่งแบบไม่มีอึดอัดค่ะสำหรับด้านท้ายนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็มาพร้อมกับตัวชุดแต่งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวสปอยเลอร์มีไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้นะคะคุณผู้ชมคะมีในส่วนของตัวกระจกมองมุมอับด้านท้ายนี้ด้วยนะแล้วก็ชุดไฟท้ายของเขานะคะคุณผู้ชมคะสภาพเดิมๆไม่มีร่องรอยแตกมานะคะ ดีไซน์ตกแต่งสวยหรูด้วยกรอบโครเมียมตรงกลางนี้นะคะ ก็สภาพดีไม่มีรอยถลอกใดๆกันด้วยค่ะ ชุดไฟฝั่งนี้นะคะคุณผู้ชมคะก็ไม่มีร่องรอยแตกหรือว่ารอยเฉี่ยวชนมอเตอร์ไซค์อย่างกันชนด้านล่างเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะเน้นเป็นสีแบบ two-tone นะคะ ของรุ่นนี้เนี่ยตกแต่งมาได้แบบสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านในกันต่อเลยสำหรับวิธีการเปิดนะคะ ก็จะเปิดตรงนี้นะคะ ภายในของเขาเนี่ยคุณผู้ชมคะบอกเลยว่ากว้างสุดๆเนี่ยคุณผู้ชมคะพวกตัวพรมหลังคาคลีนมากๆนะคะ แล้วก็หลังคาเขาค่อนข้างที่จะสูงโปร่งมีความเว้ามีความโค้งต่างๆนะคะ ด้านในนะคะคุณผู้ชมคะคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยจริงๆนะไม่โทรมไม่เยินเลยจริงๆรถสภาพสดมากๆร่องรอยจากการใช้งานก็ถือว่าน้อยสุดๆนะคะแล้วก็ด้านซ้ายมือเนี่ยคุณผู้ชมจะมีช่องตัวแปลงไฟ มีในส่วนของตัวที่เก็บแม่แรงอุปกรณ์ติดรถอยู่ครบนะคะ ตัวซอกตัวสีแห้งๆเดิมๆมาจากโรงงานทั้งหมด รถไม่เคยมีร่องรอยของการขันหัวน็อตไม่มีร่องรอยของอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือว่าจมน้ำแน่นอน ด้านท้ายนี้นะคะคุณผู้ชมคะไม่มีร่องรอยจากการใช้งานเลยนะสภาพสวยมากๆ แล้วก็ฝั่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมคะที่เป็นฝั่งคนขับ สีสวยเรียบเนียนเช่นเดียวกัน ไม่เห็นรอยบุบรอยลักยิ้มแม้แต่นิดเดียวนะคะ แล้วก็ตัวล้อของเขาเนี่ยก็ยังได้สภาพสวยๆทั้ง4ล้อด้วย แล้วก็มาพร้อมกับตัวราวบันไดฝั่งนี้ค่ะ ที่ขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วก็ไม่มีร่องรอยจากการใช้งานสำหรับภายในของคันนี้นะคะผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวกระจกไฟฟ้าแบบรอบคันใช้งานได้นะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างนะคะ ที่สามารถปรับมุมมองแบบไฟฟ้าได้คู่หน้า มีระบบ central lock มาให้ ภายในของตัวรถคันนี้นะคะผู้ชมคะมาพร้อมกับตัวเม็ดอาร์ครอย dot เดิมจากโรงงานอยู่ครบกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวเบาะภายในนะคะคันนี้สภาพสวยๆไม่มีรอยแตกหรือว่ารอยขาด ภายในของตัวพวงมาลัยก็ยังได้รูปแบบสีก้านสวยๆนะคะ สภาพเดิมไม่มีร่องรอยการถลอกหรือว่าร่องรอยขีดข่วนนะคะ มาพร้อมถุงลมนิรภัยที่ให้มาถึงคู่หน้า แล้วเลขไมล์คันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะบอกเลยว่าวิ่งไปเพียงแค่ 200,000 ต้นๆเท่านั้นเองนะคะ อย่างตัวรถคันนี้จะได้เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ด้านมาตราเรือนไมล์เนี่ยคุณผู้ชมค่ะเป็นแบบดิจิตอล 207,103 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ด้านบนนะคะคอนโซลบอกเลยว่าสภาพเนียนจริงๆนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นของเขาเนี่ยคันนี้จะได้เป็นบล็อกเดิมจากโรงงานเลย แล้วก็จะตกแต่งด้วยดีไซน์แบบลายไม้นะคะ อย่างเครื่องเล่นเสียงเนี่ยคันนี้รองรับ MP3 แผ่น CD วิทยุ FM AM ได้หมดนะคะ แล้วก็จะเป็นตัวระบบแอร์ด้านล่างก็คือแอร์แบบ manual คันนี้เนี่ยคุณผู้ชมค่ะก็ยังได้เป็นระบบเกียร์แบบออโต้แล้วนะคะคุณผู้ชมซึ่งมีในส่วนของ power mode ต่างๆ สามารถขับขี่เลือกโหมดได้ตามใจชอบนะคะ แล้วก็ด้านในเนี่ยคุณผู้ชมสภาพดีมากๆนะคะ มีพื้นที่วางของตรงกลางนะคะทำให้ภายในดูกว้างขึ้นเยอะนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันต่อดีกว่าค่ะ ที่เครื่องยนต์ด้านหน้าคันนี้ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตามมาเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้จะได้เป็นตัวเครื่องรหัส iTech VGS Turbo นะคะ เชื้อเพลิงดีเซลขนาด 3.0 ลิตร ของเราเนี่ยจะมีบริการนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องให้เรียบร้อยพร้อมใช้งาน ภายในของโครงสร้างตัวรถเนี่ยคุณผู้ชมคะหัวน็อตเดิมๆจากโรงงานไม่มีการพ่นซอกทำสีไม่เคยมีอุบัติเหตุมาสังเกตได้ค่ะ บริษัท Isuzu นะคะของเขาเนี่ยจะเป็นตัวเพจหมุดเดิมจากโรงงาน ไม่มีการก๊อปปี้ลอกเลียนแบบได้แน่นอนคุณผู้ชมคานหน้าสีเดิมๆไม่เคยสาดสีทำสีมาใหม่ ด้านข้างนะคะ สภาพตัวซอกเดิมๆเช่นเดียวกัน หัวน็อตไม่มีร่องรอยของการขันน็อตนะคะผู้ชมคะฝากระโปรงหน้าเดิมบาง แล้วก็สติกเกอร์จากโรงงานก็อยู่ครบด้วยนะคะผู้ชมวันนี้ราคาเพียงแค่ 348,000 บาท เป็นเจ้าของรถครอบครัว 7 ที่นั่งนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวได้อย่างสะดวกสบายในราคาย่อมเยาค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะคะ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0989807503 ค่ะคุณผู้ชม วันนี้สกปุกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ ใครที่ไม่อยากพลาดรถเข้าใหม่นะคะ หรือว่ารถคันไหนที่โปรโมชั่นดีๆอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกันไปด้วย แล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ